เงินดิจิทัลทางรัฐล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกแปด ใครขึ้นสถานะนี้ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดูเลยคุณได้สถานะนี้ไหม ใครที่ขึ้นสถานะนี้ครับ คุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินสด โอนเข้าบัญชีของคุณเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาบอกกันครับว่าสถานะอะไรที่ใครที่ขึ้นแบบนี้เนี่ยจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็จะทำยังไงให้คุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ จะต้องไปทำยังไงถึงจะได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาท ในขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเค ซึ่งถ้าคุณดูจบในคลิปนี้รับรองเลยว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นของคุณแน่หากคุณผ่านคุณสมบัติตามเหมือนในคลิปนี้ครับ ก็การที่คุณได้สถานะเนี่ยสถานะจะอยู่ในแอปทางรัฐนะครับ หากคุณยังไม่มีแอปทางรัฐ หรือลบแอปทางรัฐออกไปเนี่ยให้คุณทำการดาวน์โหลดแอปทางรัฐกลับมาในเครื่องมือถือของคุณอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ โดยคุณก็ทำการกดดาวน์โหลดกลับมานะ เป็น Android ก็กดดาวน์โหลดผ่านทาง Play Store iOS ก็ดาวน์โหลดผ่าน App Store นะครับ ส่วนคนที่มีในส่วนของทางแอปทางรัฐอยู่แล้วนะครับ ให้คุณเข้าไปในแอปทางรัฐสักนิดนึงนะครับ ในเครื่องมือถือของคุณเนี่ยแล้วเช็คการอัปเดต ถ้าอัปเดตเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มขึ้นให้กดอัปเดตแบบนี้นะครับ ให้คุณกดอัปเดตแอปทางรัฐได้เลย หากยังไม่ได้กดอัปเดตครับ ต้องรีบกดอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ การที่คุณจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดได้เนี่ย การอัปเดตตรงนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับการเปลี่ยนแปลงครับ จะต้องเปลี่ยนแปลงเป็นเปิดแบบนี้ เมื่อไหร่เปลี่ยนแปลงครับ เป็นเปิดแบบนี้เนี่ย ก็แสดงว่าเป็นแอปทางรัฐเวอร์ชันล่าสุดแล้วครับ ดังนั้นเช็คให้ดีครับว่าแอปทางรัฐคุณเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยังครับสำคัญมากๆนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เช็คตรงนี้ โอเคนั้นเนี่ยคุณต้องเช็คให้เรียบร้อยครับว่าแอปทางรัฐคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยัง เมื่อแอปทางรัฐคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับให้คุณทำการเปิดแอปทางรัฐของคุณเปิดมาครับ เปิดแอปทางรัฐมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าแบบนี้ ก็จากนั้นเนี่ยให้คุณใส่ PIN code ให้ถูกต้องครับ ก็น่าลืม PIN code ก็สามารถกดแก้ไขลืม PIN code ตั้ง PIN code ใหม่ได้นะ วิธีการที่คุณจะตั้ง PIN code ใหม่ผมได้ทำคลิปเอาไว้อยู่นะ ก็สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยก็แอปทางรัฐเมื่อเข้ามาใส่ PIN code เสร็จจะพาคุณมาสู่หน้าแบบนี้ หน้านี้เนี่ยผมเรียกว่าหน้าที่เป็นหน้าของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ เป็นหน้าที่ทุกคนต้องมา ซึ่งณปัจจุบันหน้านี้เนี่ยจะอยู่ในส่วนของหน้าหลัก แล้วก็จะด้านบนเนี่ยให้ดูครับว่าชื่อนามสกุลเนี่ยเป็นชื่อของคุณเนี่ยชื่อคุณไหมสำคัญคือตรงนี้เลยว่าเป็นชื่อของคุณหรือเปล่า ข้อสำคัญคือมันจะต้องเป็นชื่อของคุณนะ เพราะว่าถ้าหากว่าไม่ใช่ชื่อของคุณในส่วนนี้เนี่ย ถ้าหากเขาไม่ใช่ชื่อของคุณนะครับ ก็จะทำให้คุณพลาด ที่จะ คือตรวจสอบนะคือสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นชื่อของใครก็แสดงว่าตรวจสอบสิทธิ์ของคนนั้นนั่นเองนะโอเค พอเวลาตรงนี้เสร็จเนี่ยโครงการเติมเงินหนึ่งบาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยที่เกี่ยวข้องครับตรงนี้เนี่ย คุณสามารถกด ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ ซึ่งสถานะที่ทำให้คุณได้เงินในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกแปด ก็คือสถานะพอกดปุ๊บมันต้องมาสถานะห้า นะครับหน้าห้า ยินดีด้วยคุณรับสิทธิ์ในเงินเงินดิจิตอลวอลเล็ตเรียบร้อยเนี่ย จะต้องเป็นหน้าห้าครับแต่หน้าห้าที่คุณจะได้รับจะต้องเป็นข้อมูลประมาณนี้ ก็คือจะต้องบอกว่า ยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ นี่นะเน้นคำนี้นะ ยินดีด้วย นะครับแล้วก็ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุก็คือเงินดิจิทัลในกลุ่มของผู้สูงอายุหรือเงินดิจิทัลในเฟสที่สอง โดย เขาจะเขียนว่าการตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ประชาชนและรับเงิน ถ้าขึ้นยี่สิบเจ็ดมกราเนี่ยอันนี้คือมันเป็นรอบที่จ่ายรอบแรก แต่เขามีการจ่ายซ้ำครับตั้งแต่ มีมาสามรอบครับแล้วก็รอบของเมษาเนี่ย เป็นก็คือมีตั้งแต่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ยี่สิบแปดมีนาแล้วก็ยี่สิบแปด เมษาที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับซึ่งมันก็จะขึ้นแบบนี้ อาจจะขึ้นแบบยี่สิบเจ็ดมกรานี้หรือขึ้นยี่สิบแปด เมษาเลยก็เป็นไปได้เพราะว่าเขารัฐเขาเช็คเจอครับว่าคุณเนี่ย ได้ผ่านเงื่อนไขต่างๆหมด อยู่ในกลุ่มนี้หมดแต่ยังไม่ได้รับเงินรัฐก็จะทำการโอนซ้ำให้แต่คุณจะต้องมีเงื่อนไขครับว่า คุณจะต้องผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะ ก็การที่คุณจะได้ครับก็คือคุณจะต้องได้เงินดิจิตอลเฟสสองเนี่ยตรงนี้คือคุณจะต้องทำการผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนครับอันนี้เนี่ยเป็นการจ่ายซ้ำครั้งที่สามแล้ว โดยจะจ่ายเงินในวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกแปดโดยการได้รับเงินคุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชน สิบสามหลักนะ ทำภายในวันที่ยี่สิบสามเมษายน มีเวลาให้คุณทำนะครับ ตั้งแต่คุณฟังคลิปนี้เนี่ยจนถึงยี่สิบสามเมษายนหกแปดถ้าคุณฟังคลิปนี้หลังยี่สิบสามเมษายนหกแปดก็ไม่ทันละ ต้องฟังคลิปนี้ก่อนยี่สิบสามเมษายนหกแปดดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเจอคลิปนี้แล้วนะครับเป็นโอกาสที่โชคดีของคุณมาก เพราะว่า คุณเป็นคนที่รู้แล้วว่า คุณผ่านมีหน้าห้าแล้ว การจะได้รับเงินคุณต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนถ้าคุณยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนครับนี่คือโอกาสที่คุณจะต้องไปผูก พร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อย โดยคุณก็รีบไปทำครับ ไม่ว่าจะวิธีไหนเนี่ย ไม่ว่าจะธนาคารอะไร คุณสามารถไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนได้ทั้งสิ้นครับ ดังนั้นเนี่ยให้คุณรีบไปผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าวันสุดท้ายครับคือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด นะ ถ้าคุณไม่ได้ผูกเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นเงินสดจะไม่ได้ครับ และแนวโน้มเนี่ยรอบต่อไปอาจจะไม่มีแล้วด้วยนะครับ อาจจะจ่ายครั้งนี้เนี่ย หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดเป็นครั้งสุดท้ายด้วย ดังนั้นถ้าไม่อยากพลาด ตรงนี้ครับ เมื่อคุณได้หน้าห้าแล้ว คุณต้องไปผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยด้วยครับ โอเค อ่ะตรงนี้เนี่ยผมแถมไปนะครับ คือการจ่ายเงินที่ผมบอกครับ เขามีการจ่ายซ้ำมาสามรอบแล้วนะ จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยคือรอบจ่ายซ้ำครั้งที่สามคือ ยี่สิบแปด เมษายนครับ แต่จริงๆเนี่ยมีตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ใช่ไหม แล้วก็ ยี่สิบแปด มีนา นะครับ แต่ในของ ยี่สิบแปด เมษายนเนี่ยตรงนี้เนี่ย สังเกตว่าการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ย จะมีระยะเวลาให้ทำเนี่ยน้อยกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องรีบ ไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะ ถ้าเกิดผูกเลยกำหนดเวลาตรงนี้นะครับ จะถือว่าไม่ได้เงินทั้งสิ้นนะครับ ทำไมถึงสำคัญ เพราะว่าการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยคือช่องทางเดียวครับที่รัฐ โอนเงินให้คุณได้ รัฐจะโอนเงินผ่านช่องทางเดียวครับ คือช่องทางพร้อมเพย์แล้วก็กับเลขบัตรประชาชน การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนอย่างที่ผมเคยบอกทุกท่านครับ คือการเปลี่ยนเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ เป็นเลขบัญชีธนาคาร ดังนั้น ถ้าหากว่าเลขบัตรประชาชนของคุณเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนเป็นเลขบัญชีธนาคารนะครับ รัฐก็ไม่สามารถที่จะกรอกเลขบัตรประชาชนของคุณ แล้วก็ โอนเงินให้คุณได้ เพราะว่ารัฐเนี่ยเขามีข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของประชาชนคนไทยทุกคนอยู่แล้ว เมื่อคุณไปผูกข้อมูลประชาชน แล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปใส่กับให้ธนาคาร แล้วเขาก็จะทำการโอนเงินตรงเลยไปธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน คือไปเปลี่ยนคุณเอาบัญชีไหนก็ได้นะครับที่คุณมีเนี่ยหรือคุณสะดวกเนี่ยไปธนาคารนั้น แล้วไปจัดการทำการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยครับ นะโอเคครับนี่ก็คือมาฝากกัน นะผมต้องย้ำกับทุกท่านนะครับว่าใครที่กดตรวจสอบสถานะเขาข้ามทางรัฐแล้วกดสอบสถานะแล้วได้หน้าห้า เท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้น ถึงจะ ได้เงิน นะ หน้าห้าเท่านั้นต้องเป็นหน้ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุกรุณาตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ผูก กับพร้อมเพย์ที่สามารถใช้งานได้และรอรับการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมแต่บางทีเนี่ยอาจจะเป็น ยี่สิบแปด เมษายนก็ได้นะครับตรงนี้ใครขึ้นหน้าประมาณนี้แล้ววันที่เป็นยังไงเล่าให้ฟังกันได้นะครับ ก็จะได้เห็นข้อมูลกัน แต่ถ้าคุณได้หน้านี้เนี่ยมันยังไม่จบนะคุณจะต้องทำการผูก พร้อมเพย์ กับ บัตร ประชาชน นะครับ ซึ่งมีการกำหนดเอาไว้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด คือวันสุดท้าย ผมเขียนว่าสธแล้วสุดท้าย วันสุดท้ายครับคือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันแปด ดังนั้นครับคุณจะต้องได้สองอย่างนี้ มีแอปทางรัฐที่ได้หน้าขึ้นคือใครที่ขึ้นหน้า ยินดีด้วยคุณรับสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอล โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุหรือหน้าห้า และคุณจะต้องได้การผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้แล้วเสร็จหรือให้เรียบร้อย ให้ทันครับวันสุดท้าย ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกแปด ทำก่อน ยี่สิบสาม เมษายนได้แต่ทำหลัง ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยสรุปให้แบบนี้ใครที่เป็นแบบตรงนี้ได้เงินครับ หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินสดแล้วถามว่า หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดนี้จะโอนเข้าที่ไหน ก็โอนเข้าในบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้ที่ธนาคารไหน ถ้าคุณผูกกับธนาคาร อ่าอะไรอ่ะอย่างเช่นธนาคารของกรุงไทยอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ากรุงไทยนะครับไปผูกธนาคารไหน เงินก็จะ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็จะเข้าสู่ธนาคารนั้นดังนั้น เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าเนี่ยก็ให้คุณไปปรับบุ๊กในธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนหรือว่าเปิดแอปดูก็ได้ แล้วคุณจะค้นพบเลยว่าเงินคุณ หนึ่งหมื่น บาทเข้าแน่นอนเพราะคุณมีหน้าที่ยินดีด้วยคุณรับสิทธิ์ในเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ทันภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกแปด ครับ โอเคนี่ก็คือสิ่งสำคัญ ที่ต้องฝากกับทุกท่านนะเพราะว่าเป็นข้อมูล สำคัญมากๆครับหลายๆท่านที่ต้องการจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ นี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากทุกท่านและมีเพิ่มเติมจากนี้สามารถนำมาสอบถามกันได้ ถ้าสงสัยในส่วนไหนก็มาพูดกันได้